สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซฟ Mirage นะครับ วันนี้ผมมีไอเทมหล่อๆนะครับ มาแนะนำสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ DENZA D9 นะครับ กับนี่เลยนะครับ ชุดกระจังหน้านะครับโมเดล Luxury Style นะครับผมคันนี้เนี่ยเราออกแบบนะครับ ให้มีลวดลาย ตัดเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ อ่าแล้วตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกได้ สอง สีนะครับว่าจะใช้เป็นลวดลายที่เป็น silver นะครับให้เหมือนกับสีเดิมของรถตรงนี้นะครับ หรือถ้าอยากได้ความดุดันนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีดำได้ทั้งแถบแบบนี้เลยนะครับ นอกจากลวดลายที่จะทำให้รถของท่านดูหล่อเท่แล้วนะครับผมเรายังมีเพิ่มอีกหนึ่งไอเทมนะครับ ก็คือนี่เลยไฟ daytime นะครับผม โหติดเข้าไปกับชุดกระจังหน้าที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ดูหล่อเข้มขึ้นมาทันทีนะครับ เวลาตีไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีไฟวิ่งเป็นเส้นด้วยนะครับ หล่อสุดๆครับ เดี๋ยวไปชมอีกไอเทมหนึ่งครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับ จากของเดิมนะครับที่จะเป็น ทรงมนๆโค้งๆนะครับ เราทำการใส่ กันชนท้ายแบบนี้นะครับครอบไปที่ตัวเดิมนะครับโอ้เพิ่มความหล่อเท่ดุดันนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรงนี้ครับผม D-Pillar Light นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ แสดงผลตามไฟรถนะครับ สีแดงดุดันนะครับผมตีไฟเลี้ยวโชว์ไฟเลี้ยวขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะอีกหนึ่งอย่างนะครับ เราต้องการความเท่ดุดันแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับเดิมของรถเนี่ย จะเป็นสี silver นะครับอ่าเราทำการ wrap เปลี่ยนสีให้เป็นสีดำนะครับ ตรงมือจับเรา wrap ให้ด้วยนะครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะได้ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ Mirage Audio นะครับ ชุดแต่ง Luxury Style นะครับ ถ้าคุณอยากหล่อดูเท่ smart แวะเข้ามา Mirage ได้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ